น้องวันเลน มาเซ็นทรัลชลบุรีไหมคะ ถ้ามีโอกาสก็อยากไปนะครับ เต้นเพลงแก้เหงาของ Atlas บ้าง เฮ้ยแต่ผมชอบเพลงอันนี้มากเลยอะอะไรนะ คือต้องบอกว่าก่อนหน้านี้ผมมีโอกาสได้ร่วมงานกับน้องๆวง Atlas ใช่ไหมคือเหมือนไปงานเดียวกันอะไรเงี้ยแล้วก็โดนตกเพราะว่าน้องๆทุกคนน่ารักมากทุกคนคือแบบ คือเราใช้ห้องแต่งตัวเดียวกันแล้วน้องทุกคนก็คือแบบยกมือไหว้สวัสดียิ้มแบบสู้ๆนะครับอะไรเงี้ยเขาแบบอัธยาศัยดีมากผมก็เลยโดนตกเลยวันนั้น ครับ เนี่ยผมถึงกลับบ้านมาดูเปิด Mayday มั้งใช่ปะ Mayday Mayday แล้วก็แบบลองแกะท่าเต้นดู ชอบนะทุกคนแบบเต้นเก่งมากเลย มาฮาคิตะ อึนเมนใครครับ เมนใครหมายถึงใน Atlas เหรอครับหรือในไหน มีนักร้องที่โดนใจไหม เยอะครับทุกคน ถ้าเป็นเกาหลีก็ไอยูครับผม แล้วก็อีกคนหนึ่งที่ชอบมากๆเลยคือนิโล เป็นคนที่ร้องบัลลาดได้แบบทรงพลังแล้วก็แบบเพราะมากๆ ถ้าโนอึลเห็นคอมเมนต์จะตะโกนบอกรักโนอึลที่สยาม <laughs> ขอวิดีโอด้วยนะครับจะตะโกน อุ้ยเราไลฟ์มาครึ่งชั่วโมงแล้วเหรอ แต่อีกแป๊บนึงต้องไปแหละ ไม่เห็นใครใน 4EVE ไม่ ได้มีเมนใครเป็นพิเศษนะครับผม เพราะว่าน้องทุกคนก็ดูน่ารักมีเสน่ห์หมดเลยนะครับ อ่ะไบแอดไบแอด ไบแอดน้องพันธุ์แล้วกัน รู้จักกัน ฟังโนอึลร้องเพลง ร้องเพลงอะไรดีอ่ะ อยากให้เธอได้กอดฉันในคืนนี้ ปล่อยทุกวินาทีล่องลอยผ่าน เพลงวัดป่ะ เขารักเธอเท่าไรฉันรักเธอมากกว่า ไม่รู้ว่าเท่าไร but I love you more ลองถูกไหม เพลงเกาหลีกับเพลงเหรอ อืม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  นึกไม่ออกเพลงเกาหลีอะไรดี โตลิง เธอมาทำให้ละลายโดนสาปให้ตายแล้วตายอีก อึนเมนใครในบรรยากาศรักคะ สี่ตัวละครใช่ไหมครับผม ชอบพายุ ผมรู้สึกว่าเป็นตัวละครที่ character ชัดแล้วก็คือผมอะชอบ look เท่ๆผู้ชายแบบ look เท่ๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วด้วยความที่พี่พายุ มีความแบบ มี character เท่ขี้แกล้งอะไรอย่างเงี้ยมันก็เป็นแบบผู้ชายในอุดมคติของทุกคนนะใช่ไหมอืมคือแบบบทมันแบบหล่อจริงๆชอบพี่พายุ คือ จริงๆผมก็ชอบเรนนะคือตอนแรกอะตอนที่ได้บทอะผมอะไม่พยายามเข้าใจว่าทำไมเรนถึงต้องทำอย่างนั้นอย่างนี้ทำไมเรน เจียวจ้าวทำไมเรนแบบเออขี้วายๆอะไรเงี้ยแต่พอได้มาทำความรู้จักได้เปิดใจจริงๆอะเรนเป็น character ที่แบบมีเสน่ห์มากนะทุกคนผมแบบชอบการที่แบบน้องพูดเสร็จแล้วค่อยมาคิดทีหลังหรือแบบดุกดิกอะไรอย่างเงี้ยทุกอย่างที่เป็นเรนมันก็เออมันก็ดูน่ารักดี เพลง Spring Day เหรอของบางทันปะ 보고 싶다 보고 싶다 จำไม่ได้จำเนื้อไม่ได้ ผมชอบเพลงของนิโลอ่ะช่วงนี้คือฟังของนิโลหมดเลยคือคนต้องไปฟังนะนิโลคือดีมาก Nillo นะครับผมเพลงของนิโลคือแบบดีจริงๆเขาเป็นคนที่ร้องเพลงเพราะมากผมได้มีโอกาสสมัยมหาลัยคือเขามาร้องเพลงที่มหาลัยแล้วผมแบบเห็นตัวเป็นๆแล้วเขาร้องสดร้องสดจริงๆอ่ะคือเพราะแบบน้ำตาจะไหลอ่ะทุกคนผมคือดั้งเดิมที่ชอบเพลงเขาอยู่แล้วพอมาเจอเขาร้องจริงๆอ่ะผมเลยแบบโอ้โหตกใจเห็นมีคนบอกว่าอยากให้เต้นลง TikTok เยอะๆก็เดี๋ยวไว้จะมาเต้นลงครับผมร้องลูกทุ่งเป็นไหมเพลงอะไรอะลูกทุ่งนนท์จะซื้อแมวเพิ่มไหมก็จริงๆตอนนี้ผมอยู่คอนโดแต่ว่าอีกสักพักหนึ่งไม่กี่เดือนเดี๋ยวก็คงแบบย้ายไปอยู่กลับไปอยู่บ้านอะไรอย่างนี้ก็คงจะเอาห้องใหญ่ๆห้องหนึ่งเป็นแบบห้องน้องแมวไปเลยอะไรอย่างเงี้ยครับเอ้ยแต่ผมชอบไอ้นี่มากเลยเมื่อวานที่ผมไปลองมาเธอไม่ต้องรักกันให้ความสำคัญพูดไปงั้นเองพูดให้มันดูดีไปอย่างนั้นพูดถึงหนูนาผมชอบเพลงหนูนาเนโยจาริกาบอสไปไหนครับพี่บอสน่าจะตอนนี้เหมือนจะไม่แน่ใจเหมือนกันครับผมแต่เมื่อกี้ก็คุยกันอยู่นะแต่ว่าไม่รู้ว่าตอนนี้ทำอะไรอยู่ วันนี้บอสไม่มานะครับ ชอบตอนไหนของ Love in the Air ที่สุด ชอบทุกตอนเลยครับทุกคน <laughs> ชอบมาก ผมรู้สึกว่ามันแบบมันทำให้อยากดูตอนต่อไปอ่ะแบบสนุกทุกตอนเลยนะ 괜찮은 거니? 어떻게 지내는 거야? 나 없다고 또 울 것 그렇지 않니? 매일 꿈속에. <laughs> ถ้าเลือกโมเดลให้แฟนคลับหนึ่งตัวให้ตัวไหน อืม ไม่ให้ได้ไหมครับ <laughs> ห่วงทุกตัวเลย แต่โนอึลเกิดก่อนอะ <laughs> เกิดทีหลังก็เป็นนูน่าได้ครับผม ที่เกาหลีเขาจะมีคำยอดฮิตของสาวเกาหลีอยู่คำหนึ่งว่าคำว่าโอปป้าเนี่ยภาษาเกาหลีเนี่ยเขาไว้ใช้เรียกผู้ชายที่อายุเยอะกว่าตัวเอง คือโอปป้าโอปป้าโอปป้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าเราอะทุกคนจะเรียกกันไปเองว่าต่อให้ผู้ชายคนนั้นอายุน้อยกว่าเราต่อให้เราอายุ30แต่ว่าผู้ชายคนนั้นอายุน้อยเราเราก็จะเรียกเขาแบบโอปป้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือผู้หญิงเกาหลีจะชอบพูดว่าถ้าใครหล่อก็โอปป้าหมดแหละ นั่นก็คือคำว่า잘생기면 다 오빠야 เพื่อนผมชอบพูดใส่ผมอย่างเงี้ย มันแบบสมัยตอนนั้นที่แบบมหาลัยก็จะแบบมีรุ่นพี่แบบอะไรเงี้ยที่แบบอายุเยอะกว่าเราก็จะแบบเจอผมก็เรียกผมว่าโนโอปป้าอย่างเงี้ยแล้วผมก็แบบอะไรอย่างเงี้ยผมก็แบบไม่ไม่โอปป้าครับอายุน้อยกว่าครับแล้วเขาก็แบบอุ้ยไม่เป็นไรอะไรเงี้ยน่ารักใครรอใครน่ารักก็โอปป้าหมดแหละอะไรอย่างเงี้ยผมก็ฮะได้เหรอใช่แต่เขาจะเป็นอย่างนี้จริงๆถ้าสังเกตแบบไอดอลเกาหลีอะไรอย่างเงี้ยทุกคนจะแบบตืดตืดโอปป้าตืดตืดโอปป้าอะไรอย่างเงี้ยทั้งที่แบบบางคนอายุยังไม่พ้น20เลยอะไรอย่างเงี้ยก็จะมีคำว่าใครหล่อก็โอปป้าหมดแหละอะไรอย่างเงี้ย พี่จะออกมาตอนไหนคะ ผมกับบอสออกตลอดนะครับผมไม่ได้หายไปไหนเลย ออกมาตลอดจนถึง EP พิเศษเลยครับผม ถ้าอยากเจอก็ต้องดูให้ครบทุกตอนนะครับผม ไม่บอกหรอกว่าจะออกมาเป็นฉากไหนอะไรบ้าง <laughs> 눈을 감고 내가 하는 이야기를 잘 들어봐. 나의 얘기가 끝나기 전에 너에게로 직진. Are you in Korea? Nope, I'm in Thailand right now. I wish I can go back though. I just want to travel. But I got no time. Actually, I want to go to Korea so bad, but I'm so busy nowadays. <laughs> 저도 한국 가고 싶어요. 여행이라도 가고 싶어요. 잠깐이라도. 근데 지금 너무 바빠서 못 가고 있어요. 제 친구들이 도 너 우리 돌아와 이렇게 막 맨날 말했어요, 저한테. 진짜 가고 싶어. 만약에 갈 수 있으면 진짜 당장 가고 싶은데 지금 못 가요. 아마 내년? ใครที่มาหาวันที่22กับ23เจอกันนะครับ อุ๊ย เดี๋ยวลงแล้วดีกว่า ไลฟ์นานแล้ว เบื่อกันอย่างทุกคน <laughs> ฟังผมพูดไม่หยุดเลย 오늘은 여기까지 할게요. 다음에 또 봬요, 여러분. Thank you guys so much for following and supporting. Please continue to support our series, Love in the Air series. Thank you. นะครับ แล้วก็ทุกคนครับ เดี๋ยววันนี้ขอตัวไปก่อนนะครับผม เดี๋ยวจะไปอาบน้ำนอนแหละ เพราะว่าเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามีอีเวนต์ It's Skin นั่นเองนะครับผมนอนดึกเดี๋ยวพรุ่งนี้หน้าโทรม เดี๋ยวจะอะไรนะ จะไม่ได้รูปสวยๆ มาฝากทุกคนใช่ไหม อยากจะเป็นสภาพที่พร้อมที่สุดไปเจอทุกคนนะครับ ก็ขอบคุณทุกคนเลยนะครับ ที่เข้ามาดูวันนี้นะครับ ถ้ามีโอกาสก็จะมาไลฟ์อีกนะครับ ไม่ว่าจะเป็น TikTok หรือ Instagram นะครับผม ขอบคุณมากนะครับ ขอบคุณนะคะ ขอบคุณที่มาดูนะคะ ทุกคนเลยนะคะ ฝันดีนะคะ ขอบคุณครับเจอกัน Thank you guys so much. Bye bye. See you guys next time. 안녕히 주무세요. Bye bye.